การเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจทุกวันนี้ค่อนข้างเร็ว บริษัทมีแนวทางปรับตัวต่อความท้าทายอย่างไรครับ
ลี่มองว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ปัญหาค่ะ แต่คือโอกาส
บริษัทมีเป้าหมายและกลยุทธ์ในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
การบริหารงานในระบบของบุคคลก็จะเปลี่ยนแปลงไป แนวโน้มจะใช้ AI เข้ามามากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AB Shop ของเรา วันนี้พิเศษมากครับ เพราะเราจะพาไปพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัท AB Global Supply จำกัด และกลยุทธ์ที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน รวมถึงมุมมองที่มีต่อพนักงาน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้ท่านแนะนำตัวและบทบาทหน้าที่ในองค์กรหน่อยครับ
นางสาวรณพัฒน์ รัชตวรเสนเหมยลี่นะคะ หรือลิกลี่เฉยๆก็ได้ ปัจจุบันลี่ดำรงตำแหน่งเป็นเลขาฝ่ายบริหารค่ะ รับผิดชอบดูแลกลยุทธ์ นโยบายต่างๆ และการบริหารงาน การพัฒนาทีมงาน และในส่วนของ HR ค่ะ
อยากให้ท่านเล่าถึงวิสัยทัศน์ขององค์กรหน่อยครับ
วิสัยทัศน์องค์กรของเราไม่เพียงแต่เติบโตทางด้านธุรกิจ ยังเติบโตทางด้านผลงาน และเติบโตทางด้านคุณภาพทางสังคมให้แก่พนักงาน และเรายังเป็นองค์กรที่เสริมสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ และการบริหารใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับคนยุคใหม่ที่จะเข้ามาทำงานกับองค์กรเราค่ะ
แล้วพันธกิจหรือค่านิยมหลักที่องค์กรยึดถือคืออะไรครับ
ของเราให้ความสำคัญทางด้านการโปร่งใส ความซื่อสัตย์ในการทำงาน วิสัยทัศน์การพัฒนาการคิดสร้างสรรค์ทางด้านนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ แล้วก็บุคลากรที่มีคุณภาพ แล้วก็มือใหม่ไฟแรงนะคะ
ในมุมมองของท่าน ท่านมีความคาดหวังต่อพนักงานอย่างไรครับ
การคาดหวังขององค์กรหรือว่าทางทีมผู้บริหารนะคะ พนักงานทุกคนเป็นกำลังสำคัญ แต่องค์กรก็คาดหวังให้พนักงานทุกคนทำงานด้วยความรับผิดชอบ ทั้งตัวเองและทีมงานและเพื่อนร่วมงาน มีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดริเริ่ม แล้วก็ฉายแววเป็นผู้นำในอนาคตต่อทีมงานใหม่ที่จะเข้ามาร่วมงานกันค่ะ การทำงานของเราจะพบโอกาสเข้ามาเรื่อยๆในการทำงาน แต่อยากให้พนักงานได้ทราบถึงโอกาสนั้นๆ และมีเป้าหมายที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองและพัฒนาตัวเอง รอบรู้ในรอบด้านได้ค่ะ ในโอกาสที่จะเข้ามากับพนักงานในองค์กรของเรา ทางผู้บริหารคิดว่าโอกาสที่จะเข้ามาก็มากมาย แต่พนักงานก็ต้องพึงรู้ แล้วก็พึงเข้าใจว่าองค์กรของเราก็ต้องการกำลังคนที่ทุ่มเทกับการทำงาน และตามนโยบายและวิสัยทัศน์องค์กรที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพื่อให้สอดคล้องกับธุรกิจและแนวโน้มทางด้านเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆค่ะ ธุรกิจของเราจะต้องเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญที่สุดคือพนักงานทุกคนต้องพัฒนาตัวเอง แล้วก็ ไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาเพื่อให้เร็วต่อการทำธุรกิจในอนาคตในยุคของ AI ค่ะลี่อยากให้ทุกคนมองบริษัทนี้ไม่ใช่เป็นแค่เพียงที่ทำงานนะคะ แต่มองเป็นเวทีของทุกคนเพื่อให้แสดงความสามารถและฉายแวว ความสามารถของตัวเองที่อยู่ในตัว เพื่อการเติบโตไปในวันข้างหน้าค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ พนักงานขายลูกค้าคือสิ่งสำคัญอยากฝากไว้นะคะ
ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยบริษัทมีเป้าหมายและกลยุทธ์ในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
เรามองว่าธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าและอนาคตมากขึ้น ทั้งด้าน AI แล้วก็การบริหารยุคใหม่ และพนักงานที่เป็นเจนใหม่ๆ มากขึ้น ความต้องการและการบริหารและแนวโน้มทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ธุรกิจมันก็จะเปลี่ยนไป การบริหารงานการมองไปข้างหน้าก็คือการเติบโต แล้วก็การบริหารงานในระบบของบุคคลก็จะเปลี่ยนแปลงไป แนวโน้มจะใช้ AI เข้ามามากขึ้นค่ะ ในการบริหารงานและในการจัดการมากขึ้นกำลังคนอาจจะลดลง แต่ลี่ให้ความสำคัญต่อกำลังคน ถ้าใครพัฒนาหรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลาลี่เชื่อว่าบริษัทเราไม่ทิ้งแน่ๆค่ะ เพื่อให้ทีมงานขายตอบสนองในการขายหรือว่าในการขับเคลื่อนของธุรกิจได้มากขึ้น การตอบสนองความต้องการของลูกค้าในการหาสินค้า และในการบริการของลูกค้าก็มีส่วนนะคะ ลูกค้าเป็นส่วนหนึ่งที่ให้องค์กรเราอยู่รอด แล้วก็เป็นปัจจัยหลักและสำคัญ พนักงานอยู่ได้เพราะลูกค้าและกำไรขององค์กร อยากให้เล็งเห็นว่าลูกค้าเป็นส่วนหนึ่งในองค์กรของเราค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจทุกวันนี้ค่อนข้างเร็ว บริษัทมีแนวทางปรับตัวต่อความท้าทายอย่างไรครับ
ลี่มองว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ปัญหาค่ะ แต่คือโอกาสทางธุรกิจของเรา การเปลี่ยนแปลงได้ไว แล้วก็การหยิบโอกาสนั้นๆที่เข้ามา หรือว่าหยิบปัญหาที่เผชิญหรือว่าที่เจอ แล้วนำมาแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว และใช้บทบาทของ AI และนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา จะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาที่ดีในตอนนี้ เพราะบุคลากรของเราก็เป็นเจนใหม่ๆมากขึ้น ในทางทีมบริหารก็จะหาแนวโน้มหรือกลยุทธ์ในการบริหารงานที่สอดคล้องกับพนักงานที่เข้ามาร่วมงานกับเรา ในการทำงานแต่ละแผนกก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อยู่กับการบริหารของผู้จัดการในแผนกนั้นๆค่ะ
สุดท้ายอยากให้ท่านฝากข้อความถึงพนักงานและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหน่อยครับ
ลี่ขอขอบคุณพนักงานทุกคนนะคะ แล้วก็ทีมงานต่างๆ ไม่ว่าจะทีมไหน แล้วก็คู่ค้าของเรานะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการและที่มาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรของเรา องค์กรของเราจะไม่หยุดในการทำธุรกิจทางด้านอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็หานวัตกรรมสินค้าใหม่ๆ เข้ามาตอบโจทย์ในความต้องการของลูกค้าเรื่อยๆค่ะ นโยบายต่อไปของบริษัทอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับการบริหารงาน แล้วก็การทำงานของทีมงานที่จะทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ก้าวเติบโตไปพร้อมๆกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านกำลังคน หรือกำลังของนวัตกรรม แล้วก็สินค้าที่จะนำเข้ามาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากขึ้นค่ะ การเติบโตของคู่ค้า และการซื้อสินค้าก็จะขยายแล้วก็หลากหลายมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญที่ลี่อยากจะบอกและเป็นตัวแทนของบริษัท AB Global Supply ก็คือทางฝ่ายบริหารหวังว่าพนักงานทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานกับเรา จะมองว่าองค์กรเป็นบ้านแห่งหนึ่งของท่าน ไม่ว่าจะทำงานที่นี่หรือออกไปข้างนอก เราหวังว่าส่วนหนึ่งขององค์กรของเราที่ได้เติบโตร่วมกันมา ไม่ว่าจะเป็นหลักเดือนหลักปี หรือหลาย ๆ ปี จะเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความรู้และพัฒนาของทุกท่านนะคะ วันนี้ลี่ก็ขอขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่เชิญเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการ AB Shop ของเรา
และทั้งหมดนี้คือบทสัมภาษณ์จากตัวแทนฝ่ายบริหารของบริษัท AB Global Supply จำกัด ที่ได้แชร์วิสัยทัศน์และแนวทางการเติบโตขององค์กร ให้ทุกคนได้ทราบในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ